เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมอง สิ่งที่หวังพังทลายสิ่งที่หมายไม่สมปองแสนเศร้าหมองในหัวใจ
คือจะบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ของแพงคุณผู้ชม เพราะอะไร มีน้องๆที่ไม่ค่อยมีงบเนี่ย inbox มาหาจือปากร่วมล้านคนล้านคน <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาถามว่าพี่คะถ้าหนูเป็นคนไม่มีงบเลยหนูจะมีวิธีทางแต่งหน้าตามพี่ได้ยังไงบ้างคะไม่ต้องเครียดเอาล่ะในเมื่อเพจจือปากนะคะเป็นเพจบันเทิงความงามอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเราก็สามารถแต่งหน้าให้ดูได้เช่นเคยค่ะ ชั่วโมงนี้สามชายาวไปนะฮะ หลังจากกันแดดนะฮะแล้วต่อด้วย cushion เลยนะ ตบ cushion ยาวไป สำหรับคนที่ไม่มีจะแดกนะคะแนะนำให้ใช้ cushion ของ Mistine ค่ะเพราะว่าราคาถูกดีค่ะแล้วก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งเลยค่ะจังหวะนี้ลงแป้งยาวไปนะ คุณบาปเรื่องของถูกและดีเนี่ยต้องยกให้ Mistine เลยโดยเฉพาะเรื่องแป้งเนี่ยนวล อันนี้เป็นรุ่น Cosmo Plus นะคะเห็นเป็นรูปแม่พลอยเชอร์มันก็คิดว่าแม่พลอยคงไม่ตอแหลค่ะที่สำคัญในเซเว่นเขาขายแปดสิบเก้าบาทอีดอกแต่ความปกปิดอะโหดโหดมาก จังหวะนี้ทาแป้ง Cosmo Plus ยาวไปนะฮะ เช่นเดิมนะคะแนะนำให้ใช้วิธีการกดแทนการปาดค่ะอย่างโง่เนาะจนอะไรจนได้แต่อย่าจนสมองนะฮะใช้ blush สีชมพูส้มๆเข้มๆนะคะมาขัดเบ้าค่ะจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลต่อเลยค่ะ วันนี้ขัดเบ้ายาวไปนะฮะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุคลิกอันไม่มีจะแดกของเรานะคะแนะนำให้ใช้สีดำในการขัดเบ้าค่ะเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับข้าวมันไก่ที่เราไม่มีเงินจะซื้อมันแดกค่ะ บางจังหวะในชีวิตมันจนจริงๆนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะสิ้นเดือนเนี่ยจนจนข้าวสักมื้อนึงยังไม่มีเงินจะแดกเลยแม้ไปซื้อเครื่องสำอางแพงๆดัดจริตซื้อมาแต่งเป็นพอว่าแต่ไม่เป็นตาโลกขายขำ อย่าลืมฟาดหัวตาจนกว่าพี่ก่อสร้างจะมองนะฮะ ทำไมต้องเป็นก่อสร้างวะ อันนี้ใช้ทุกคลิปเลยคุณผู้ชมที่เขียนคิ้วของ Mistine ชอบอย่าลืมปัดมัสคาร่าคิ้วด้วยสีขี้เหลวนะฮะ <laughs> ไปใช้มัสคาร่านกยุงออกใหม่จาก Mistine ค่ะเขาโฆษณาว่าปัดแล้วขนตาจะลำแพนเหมือนนกยูง Mistine มันอะไรอ่ะเวอร์เขาบอกผู้หญิงคนไหนที่ขนตาสั้นนะฮะส่วนใหญ่ได้ผัวควยยาวนะฮะ นี่ฉันเป็นคนไม่มีขนตาเลยแต่อีมัสคาร่าตัวนี้ทำไมมันทำให้ขนตาฉันยาวได้วะขนลุก เลวสุดฉันซื้อมาตอนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วเมื่อกี้โฆษณาใน Mistine นะเขาบอกถ้าซื้อในแอปหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเป็นไรอะ วันนี้ขนตาลำแพนยาวไปนะฮะ จะสังเกตได้ว่าอีหัวแปรงที่หน้าตาประหลาดเนี่ยมันจัดเรียงขนตาที่สวยมากคืออะไรอ่ะอ่ะทีนี้เฉดหน้าด้วย palette เดิมเลยนะเอาไปยาวไป เป็นกำลังใจให้น้องๆที่ไม่มีเงินซื้อเครื่องสำอางราคาแพงพี่จะบอกว่าราคาไม่มีผลต่อความสวยถ้าน้องมีทักษะพอเครื่องสำอางราคาถูกเนี่ยก็สามารถทำให้น้องสวยได้เช่นกันแต่วินาทีนี้อย่าลืมใช้แป้ง Cosmo Plus ในการเก็บรายละเอียดใต้ตาค่ะไม่ต้องปัดแก้มเวอร์นะคะเดี๋ยวมันจะแดงเหมือนผนังมดลูกค่ะยิ่งกว่าลิปสติกเอแคร์เรียกว่าราชินีลิป <laughs> เสียงเหมือนอ้าม จังหวะนี้ปัดไฮไลท์หนังปลาทูยาวไปนะฮะ เอาไปยาวไป คืออะไรอะไม่หือไม่อืออะไรเลย Mistine นี่เหรอไฮไลท์ยังไงอะพูดซิ อีดอกเสียเงินฟรีเหรอ ด้วยความที่เรายากจนนะคะดังนั้นของรอบตัวเราต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ อันนี้ใช้อายแชโดว์สีขาวมุกมาแทนไฮไลท์ค่ะอ่าวาวอยู่ให้แล้วก็ฉีดน้ำแร่ทั่วหน้าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ยากเกินใจอะไรมากมายค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆที่ชอบในการแต่งหน้านะคะ แล้วก็ที่เลือกใช้ Mistine เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อง่ายค่ะ ใครหาซื้อไม่ได้แสดงว่าโง่และโง่มากด้วยค่ะ
ดูเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์